สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันนะคะ เรามีข้อมูลเรื่องอธิบายควอนตัมคอมพิวเตอร์อยู่ตรงหน้าเรานี่เอง เป้าหมายก็คือจะมาดูกันว่าเอ่อแก่นของมันคืออะไรกันแน่ มีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้าง
ครับ เป็นหัวข้อที่ อืม ทั้งล้ำทั้งซับซ้อนนะครับ แหล่งข้อมูลนี้ก็ให้ภาพรวมได้ดีทีเดียว เรามาลองค่อยๆดูแนวคิดหลักกันก่อนดีไหมครับ
ได้เลยค่ะคำถามแรกเลยที่ก็น่าจะสงสัยกันเยอะนะคะ คือมันต่างจากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังไงบ้างคะ ในข้อมูลนี้เขาเน้นเรื่องบิตกับคิวบิตใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นคือหัวใจสำคัญเลยนะ คือคอมพิวเตอร์เดิมๆเนี่ย มันใช้บิต
บิต
ใช่ครับ มีแค่ ศูนย์ หรือ หนึ่ง เท่านั้นเอง แต่พอเป็นโลกควอนตัมเราพูดถึงคิวบิต ซึ่งแหล่งข้อมูลอธิบายควอนตัมคอมพิวเตอร์เขาชี้ว่าความพิเศษมันมาจากเอ่อหลักควอนตัมฟิสิกส์สองอย่าง
สองอย่างคะ
ครับ การซ้อนทับหรือ superposition แล้วก็การพัวพันหรือ entanglement ครับ
การซ้อนทับ เอ่อ ที่ข้อมูลบอกว่าเหมือนคิวบิตเป็นได้ทั้งศูนย์และหนึ่งพร้อมกัน มันมันทำงานยังไงคะ
ใช่ครับ อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนเหรียญหมุนอยู่กลางอากาศนะครับ ก่อนมันจะตกเราก็บอกไม่ได้แน่ๆว่าหัวหรือไส้ มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง คิวบิตก็คล้ายๆกันคือ มันอยู่ในสถานะที่ผสมผสมกันระหว่างศูนย์กับ หนึ่ง ได้
อ๋อ
แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบว่า แทนที่จะแก้ปัญหาทีละทางเหมือนคอมทั่วไป ควอนตัมคอมพิวเตอร์มันใช้คุณสมบัตินี้แหละสำรวจความเป็นไปได้หลาย ๆ อย่างพร้อมกันเลย
โห พร้อมกันเลย
ครับ เหมือนเราเดินเข้าเขาวงกตแล้วแยกร่างไปดูทุกทางได้ทีเดียวเลยอะไรแบบนั้น นี่แหละครับที่มาของพลังคำนวณมหาศาลสำหรับปัญหาบางอย่างที่มันซับซ้อนมาก
เข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ สำรวจพร้อมกันนี้เองที่เป็นจุดเปลี่ยน แล้วเอ่อการพัวพันล่ะคะ ข้อมูลนี้เขาว่ายังไงบ้าง
ๆ การพัวพันหรือ entanglement นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ อืม มหัศจรรย์มากครับ คือข้อมูลเขาอธิบายว่าพอมันมีคิวบิตตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป เกิดพัวพันกันเนี่ย สถานะของตัวหนึ่งมันจะเชื่อมกับอีกตัวทันทีเลย
ทันทีเลย
อีกตัวจะเปลี่ยนตามทันที
โห ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะคะ
ครับ คุณสมบัตินี้ก็ช่วยให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์มันทำงานประสานกันได้ซับซ้อนขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการคำนวณบางแบบครับ
ค่ะ พอเข้าใจหลักการที่ต่างกันแล้ว ข้อมูลอธิบายควอนตัมคอมพิวเตอร์นี่เขาให้ตัวอย่างชัดๆไหมคะว่าไอศักยภาพที่ว่าเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
มีตัวอย่างน่าสนใจหลายด้านเลยครับ ที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นๆเลยก็คือเรื่องการจำลองโมเลกุล
จำลองโมเลกุล
ครับ ลองนึกถึงการพัฒนายา หรือวัสดุใหม่ๆ การจะจำลองพฤติกรรมโมเลกุลซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันยากมากสำหรับคอมปกติ แต่ข้อมูลชี้ว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยด้วยคิวบิตของมัน มันจำลองปฏิกิริยาเคมีได้แม่นยำมาก
อ๋อ เหมือนมีห้องแลบเสมือนเลย
ใช่ครับ ละเอียดสุดๆ เลย ตัวอย่างที่เขายกมาก็คือการออกแบบตัวเร่งปฏิกิริยาใหม่ๆสำหรับผลิตปุ๋ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ซึ่งมันอาจจะช่วยลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายในการวิจัยพัฒนาไปได้เยอะมากๆเลยครับ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ เรื่องจำลองโมเลกุล แล้วด้านอื่น ๆ ล่ะคะ เห็นในข้อมูลพูดถึงเรื่องความปลอดภัยด้วย เหมือนจะเป็นดาบสองคมเลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก คือข้อมูลเขาอธิบายว่าด้วยพลังคำนวณของมันเนี่ย โดยเฉพาะอัลกอริทึมบางตัวอย่าง Shor's algorithm นะครับ มันมีศักยภาพที่จะเอ่อทำลายการเข้ารหัสข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ได้เลย
ทำลายได้เลยเหรอคะ อย่างพวก อาร์ เอส เอ ที่ใช้กัน
ใช่ครับ พวกนั้นเลย นี่ก็เป็นความเสี่ยงใหญ่เลยนะ ด้านความปลอดภัยไซเบอร์ แต่ในทางกลับกัน ข้อมูลก็ชี้ว่ากลศาสตร์ควอนตัมเองนี่แหละ ก็เสนอแนวทางสร้างการเข้ารหัสควอนตัมแบบใหม่ขึ้นมา
อ๋อ มีวิธีแก้ด้วย
ครับ ที่เขาเชื่อว่าจะปลอดภัยจากการโจมตีด้วยควอนตัมคอมพิวเตอร์เหมือนกัน ก็เหมือนแข่งกันพัฒนาไปนะครับ นอกจากนี้ข้อมูลก็ยังพูดถึงเรื่องการปรับปรุง เอ ไอ การแก้ปัญหาโลจิสติกส์ซับซ้อนๆ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลการเงินด้วยครับ
โอ้โห มีทั้งโอกาสทั้งความท้าทายจริง ๆ นะคะ แล้วด้วยศักยภาพที่มันดูกว้างขนาดนี้ ทำไมเราถึงต้องมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันตั้งแต่ตอนนี้ล่ะคะ ทั้งๆที่เหมือนเทคโนโลยีมันก็ยังพัฒนาอยู่ แหล่งข้อมูลเขาให้มุมมองไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ แหล่งข้อมูลอธิบายควอนตัมคอมพิวเตอร์เขาเน้นว่าแม้ว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมแบบที่ใช้งานได้จริงเต็มรูปแบบอาจจะยังเอ่อต้องใช้เวลาอีกหลายปี แต่ความก้าวหน้ามันเร็วมากนะครับ การเข้าใจพื้นฐานเข้าใจศักยภาพมันตั้งแต่ตอนนี้สำคัญ เพราะว่าหนึ่งเลยสำหรับวงการวิทยาศาสตร์ มันก็เปิดประตูไปสู่การไขความลับธรรมชาติที่ไม่เคยทำได้มาก่อน
ค่ะ
สอง สำหรับภาคอุตสาหกรรม อันเนี้ยคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยหรือ disruption ที่อาจจะสร้างผู้นำตลาดรายใหม่ขึ้นมาได้เลยนะ แล้วธุรกิจเดิมๆก็ต้องปรับตัว โดยเฉพาะพวกยาวัสดุเคมีการเงินอะไรพวกนี้
อืม จริงด้วยค่ะ
สาม ก็เรื่องความปลอดภัยอย่างที่เราคุยกัน การเตรียมพร้อมรับมือเรื่องการเข้ารหัสเนี่ยรอไม่ได้เลย ข้อมูลเขาย้ำเลยครับว่า การติดตามทำความเข้าใจเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของนักวิทย์ แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและอนาคตเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ก็เป็นการสำรวจที่ทำให้เห็นภาพกว้างขึ้นลึกขึ้นจริง ๆ นะคะ เกี่ยวกับโลกของควอนตัมคอมพิวเตอร์ จากข้อมูลอธิบายควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่เราดูกัน ก็เห็นชัดเลยว่านี่ไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ แต่เป็นเทคโนโลยีที่กำลังก่อตัว แล้วก็น่าจะมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงจริง ๆ
ครับ และสิ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ นอกเหนือจากผลกระทบใหญ่ ๆ ที่เราพอจะเห็นภาพกันแล้ว อย่างเรื่องการแพทย์ ความปลอดภัยไซเบอร์ ลองนึกภาพตามดูนะครับว่า ถ้าเทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวเตอร์มันเข้าถึงง่ายขึ้น มันทรงพลังมากขึ้นอีก มันจะเข้ามาแทรกซึมแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตประจำวันของเรา ในแบบเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงตอนนี้ได้ยังไงบ้าง อืม อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่กระตุ้นความคิดได้ดีทีเดียวนะครับ